สวัสดีครับ เกษตรตามฝันครับผม ครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องนะครับ ไปตัดหญ้าข้าวนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าตัดใบข้าวนะครับ พี่น้อง ครับก็บอกมาเฮ็ดแต่เช้านะครับ มันจั่งบ่ร้อนครับผม อัน ผมกำลังย่างไปหม้องที่ตัดบ่ทันแล้วเมื่อวานนะครับ มันค่ำก่อนนะครับ ผมพี่น้อง อันมันมืดก่อนนาก็เลยได้เช้าก็เลยมาตัดใหม่ยามเช้านะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับผม ครับ อันตัวนี้เป็นหม้องที่ผมตัดแล้วแต่มื้อก่อนนะครับ พี่น้อง มื้อก่อนก็คือสองมื้อที่แล้วนะครับ ผม อ่า ตอนนี้ข้าวกำลังขึ้นมาใหม่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ หลักการของการตัด อั่น ใบข้าวหรือว่าตัดหญ้าข้าวนี่ก็คือ อั่น เวลาเราตัดหญ้ากับข้าวพร้อมกันนะครับ พี่น้อง ใน อั่น นาที่มีน้ำนะครับ เพิ่นต้องมีน้ำนะครับพี่น้อง ข้าวนี่มันสิขึ้นมาก่อนหญ้านะครับ แล้วมันก็สิคลุมหญ้านะครับ ครับ หญ้าก็สิตายนะครับ พี่น้อง ข้าวก็สิเขียวนะครับ ครับ อันตัวนี้คือหม้องที่ผมตัดบ่แล้วนะครับ มื้อวาน ก็เอามาให้เบิ่งนะครับ พี่น้องตัดบ่แล้วก็สิมาตัดต่อนะครับ ครับ กับหญ้าก็หลายหลายครับหญ้าหวายหญ้าบักขี้อ้นนะครับ ผมพี่น้องสารพัดหญ้าก็สิตัดนะครับ ผม ผมก็รอน้ำรอฝนอยู่ครับ พอดีฝนมาพายุเข้าช่วงว่างหั้นนี่น้ำหลายแหน่ก็สิตัดนะครับ ทีนี้ครับพี่น้อง ตัดให้เขาขึ้นมาใหม่นะข้าวครับให้หญ้ามันเปื่อยครับ การตัดหญ้าข้าวหรือว่าตัดใบข้าวนี่ก็เป็นแนวที่เมื่อยอยู่เดะครับพี่พี่น้อง ปวดเอวขนาดเดะครับ มันส่ายไปส่ายมานะพี่น้อง ครับกว่าสิแล้วนะครับ แกว่งตัดไปให้อยู่หั้นล่ะ กว่าสิแล้วแต่ละแถวนะครับ พี่น้องกว่าสิแล้วแต่ละไร่ครับ แต่ว่าก็เฮ็ดเอาเพราะจั่งมันได้ข้าวนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ ครับ พี่น้องครับ มีอยู่สองเรื่องที่ผมอยากจะเว้าถึงนะครับ อย่างแรกนะครับ พี่น้องก็คือ อั่น เราจะตัดหญ้าข้าวหรือตัดใบข้าวนี่ นาเราต้องมีน้ำนะครับ ผม ถ้าว่าบ่มีน้ำนี่เราไปตัดนี่ก็ส่ำว่าไป อ่า เร่งให้หญ้าขึ้นหลายกว่าเก่านะครับ ข้าวก็สิตายถิ้มนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ก็คือ อายุการเก็บเกี่ยวของข้าวนี่มันสิยืดออกไปนะครับ คือข้าวผมมันเป็นข้าว กอขอสิบห้านี่ ปกติมันได้เก็บเกี่ยวประมาณปลายเดือนตุลานะครับผม แต่ว่าผมต้องไปเก็บเกี่ยวประมาณวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับ อ่า เกือบส่ำกันกับข้าว กอขอ เอ่อ เอ๊ย ข้าวหอมมะลิร้อยห้านี่นะครับพ่อพี่น้อง ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมฝากอันไว้นะครับ ผม สำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับผม